การกรวดน้ำอย่างเข้าใจ และรู้ความหมาย การกรวดน้ำเป็นพิธีกรรมหนึ่ง ในการอุทิศบุญกุศลแก่ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยการหลั่งน้ำ ซึ่งชาวพุทธ นิยมปฏิบัติหลังจากทำบุญ ในโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิธีมงคล หรืออวมงคล เช่นงานวันเกิด งานขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานแต่งงาน ลักษณะของการกรวดน้ำโดยทั่วไป คือการนำน้ำสะอาด ใส่ภาชนะอย่างแก้ว ขวด หรือคนโทเล็กๆจากนั้น เทลงในภาชนะที่รองรับอีกที โดยให้เริ่มรินน้ำ ตั้งแต่พระขึ้นต้นคำว่า ยะถาวาริวหา จนถึงคำว่า มณีโชติรโสยะถา ก็เทน้ำให้หมดพอดี เมื่อพระขึ้นคำว่า สัพพีติโย ก็ให้นั่งพนมมือ ฟังต่อจนสวดจบ เป็นอันเสร็จพิธีกรวดน้ำ จากนั้น จึงนำน้ำนั้นไปเทที่ดิน หรือตามโคนต้นไม้ คำว่ากรวด มีรากศัพท์มาจากภาษาเขมร แปลว่าเทน้ำ หรือหลั่งน้ำ สำหรับบทสวดมนต์ที่ขึ้นต้นคำว่า ยะถาวาริวหา นั้นเป็นคำสวดที่อุทิศส่วนกุศล ให้แก่ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า สัพพีติโย เป็นการให้พรแก่ผู้ทำบุญ ที่ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้น จึงมักเรียกรวมโดยใช้คำขึ้นต้น ของทั้งสองบทว่า ยะถาสัพพี อันหมายถึง การอุทิศบุญให้คนตาย และให้พรคนเป็น บทสวดแก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ยะถาวาริวหา ปุราปริปุเรติสาคาลัง ห่วงน้ำที่เติมเต็ม มหาสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศในครั้งนี้ ย่อมนำประโยชน์อันเต็มเปี่ยม ส่งให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว ได้บริบูรณ์ฉันนั้น อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุ ขอให้ผลบุญที่ท่านปรารถนา ตั้งใจ จงสำเร็จโดยพลัน สัพเพปุเรนติสังกปา ขอให้บุญทั้งปวงนี้ จงมีผลบริบูรณ์ จันโทปนรโสยถา มณีโชติรโสยถา ดังพระจันทร์วันเพ็ญ และดังอัญมณีอันสว่างไสว บทสวดอวยพรแก่ผู้ทำบุญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ ขอให้สิ่งร้ายจันไรทั้งปวง จงหายไปจากท่าน สัพพโลโควินัสสตุ ขอให้โรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง จงหายไปจากท่าน มาเตภวัควันตรายโย ขอให้พยันตรายทั้งปวง จงหายไปจากท่าน สุขีทีคายุโกภาวะ ขอให้ท่านมีความสุข และอายุยืนยาว อภิวาทนสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโน ขอให้ท่านเคารพต่อผู้มีวัยวุฒิ อาวุโส และปฏิบัติตามศีล จัตตาโลธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขังพลัง ขอให้ท่านเจริญด้วยพรสี่ประการ คืออายุยืน ผิวพรรณผ่องใส มีความสุขและสุขภาพแข็งแรง ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ละขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวง จงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ละขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ละขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ความเป็นมาการกรวดน้ำนี้ มีมาแต่สมัยพุทธกาล มีเรื่องอยู่ว่า ครั้งหนึ่งพระเจ้าพิมพิสาร ได้ถวายเวฬุวันอุทยาน แก่พระพุทธเจ้าเพื่อเป็นพระอาราม ในคืนนั้น ปรากฏว่าพระองค์ได้ยินเสียงร้องประหลาด อันน่าสะพรึงกลัว วันต่อมา จึงได้ไปเข้าเฝ้า และเล่าเรื่องนี้ให้พระพุทธเจ้าฟัง พระพุทธองค์ จึงทรงอธิบายว่า เสียงที่ได้ยินนั้น คือเสียงของพระญาติในอดีตอันไกลโพ้น ของพระเจ้าพิมพิสาร ที่ไปบังเกิดเป็นเปรต เนื่องจากคนเหล่านี้เคยแอบกินอาหารพระ ก่อนพระฉัน และบางคนก็ลักลอบเอาไปให้ญาติของคนอื่น จึงมาร้องขอส่วนบุญ เพราะพระองค์ทำบุญแล้ว ไม่ได้อุทิศให้ ด้วยเหตุนี้รุ่งขึ้นอีกวัน พระเจ้าพิมพิสาร จึงได้อาราธนาพระพุทธเจ้า ไปรับทานอีกครั้ง เมื่อเสร็จแล้ว ก็ได้อุทิศบุญดังกล่าว ด้วยการหลั่งน้ำสิโนทก ทำให้ญาติของพระองค์ ได้รับทั้งอาหารและผ้าทิพย์ จนมีร่างกายอิ่มเอิบ และผิวพรรณผ่องใส จากเรื่องข้างต้น จะเห็นได้ว่า พระพุทธเจ้าเพียงแต่แนะนำ ให้พระเจ้าพิมพิสาร อุทิศส่วนบุญให้แก่ญาติ ผู้ล่วงลับไปแล้วในอดีตชาติ แต่การหลั่งน้ำสิโนทกของพระเจ้าพิมพิสาร ได้กลายมาเป็นประเพณีของชาวพุทธในการกรวดน้ำหลังให้ทาน นับแต่นั้นมา คำว่าทักษิโนทก มาจากภาษาสันสกฤต ทักษิณาแปลว่า ของทำบุญ ส่วนคำว่าอุทก แปลว่าน้ำ ในภาษาไทยเราใช้สามความหมาย ได้แก่ 1. น้ำที่หลั่งในเวลาทำบุญ เพื่ออุทิศให้แก่ผู้ตาย 2. น้ำที่ใช้เทลงไป เพื่อแสดงว่าให้ ใช้กับสิ่งของที่ใหญ่ หรือไม่มีรูปที่จะหยิบยกได้ เช่นวัด บุญ กุศล 3. น้ำที่หลั่งเพื่อแสดงว่า มอบให้เป็นสิทธิ์ขาด เช่น พระเวสสันดรหลั่งน้ำสิโนทก เพื่อยกกัณหาชาลี ให้ชูชก เมื่อเรากรวดน้ำแล้ว ส่วนใหญ่จะนำน้ำนั้นๆ ไปเทลงดิน หรือตามต้นไม้ ซึ่งน่าจะมาจากพุทธประวัติ ที่เล่าถึงสมัยเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนจะสำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณ หรือตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พญามารได้นำทัพมาขัดขวาง และกล่าวดูหมิ่นพระองค์ว่า เป็นมนุษย์ธรรมดา ไหนเลยจะมีบุญบารมีมากพอ ที่จะนั่งรัตนบัลลังก์ อาสนะที่นั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อันเป็นสถานที่พระองค์ตรัสรู้ และเสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์แรก พระองค์จึงละมือข้างหนึ่งจากท่านั่งสมาธิ ชี้ปลายนิ้วแตะที่พื้นนั่ง อันเป็นท่าที่ต่อมาเรียกว่า ปางมารวิชัย หรือปางชนะมาร แล้วเอ๋ยอัญเชิญพระแม่ธรณีขึ้นมา เป็นพยานถึงบุญบารมีที่พระองค์ได้บำเพ็ญสะสมมาแล้ว หลายภพหลายชาติ พระแม่ธรณีก็ได้มาปรากฏกาย แล้วบีบมวยผมให้น้ำที่พระพุทธองค์เคยกรวดน้ำในการทำบุญมาแล้ว ทุกชาติ ทุกภพ หลั่งออกมาจนท่วมท้น ซัดเหล่าทัพพญามารแตกพ่ายไป ด้วยเหตุนี้ คนจึงมักนำน้ำที่กรวดไปเทลงดิน เสมือนให้พระแม่ธรณีเป็นพยานในการทำบุญเช่นเดียวกับพระพุทธองค์ ครั้นต่อมา ก็นิยมไปเทลงต้นไม้ ก็คงเพราะต้นไม้ขึ้นในดิน จึงถือว่ารดน้ำบำรุงต้นไม้ไปด้วย การกรวดน้ำนั้นสามารถทำได้สองแบบ จะใช้น้ำอย่างปกติที่ทำกันอยู่ เรียกว่ากรวดน้ำเปียก หรือจะแค่ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศกุศล ให้กับผู้ล่วงลับไป โดยไม่ต้องใช้น้ำ เรียกว่ากรวดน้ำแห้งก็ได้ ได้ผลเท่ากัน และหากจะใช้น้ำ ระหว่างเทน้ำลงภาชนะที่รองรับ ไม่จำเป็นต้องใช้นิ้วรองน้ำ ให้เทลงไปตรงๆเลย เพื่อไม่ให้น้ำขาดสาย เหมือนให้บุญหลั่งไหลลงไป โดยไม่ขาดตอน และให้ประธานในงาน หรือผู้ที่เป็นตัวแทนหลั่งน้ำคนเดียวก็พอแล้ว ส่วนคนอื่นๆ ก็ตั้งใจอธิษฐานตามไป ไม่ต้องเอานิ้วไปลองน้ำทุกคน หรือไม่ต้องแตะมือ หรือร่างกายต่อๆกันไป อันที่จริงบทกรวดน้ำ ที่ขึ้นต้นด้วยยถา มีชื่อเต็มๆว่า อนุโมทนาลัมภคาถา ซึ่งหมายถึงคาถาที่พระสงฆ์จะเริ่มกล่าวนำก่อนอนุโมทนา ส่วนบทที่เริ่มด้วยสัพพี มีชื่อเรียกว่า บทสามัญญานุโมทนาคาถา อันหมายถึง คาถาที่สวดทุกครั้ง ที่อนุโมทนาในกุศล ที่อุบาสกอุบาสิกาได้ทำแล้ว อนุโมทนากถา เป็นบทสวดที่พระสงฆ์สวด เพื่อประสงค์ให้ผู้ถวายทาน เกิดความยินดีในทาน หรือเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้ถวาย นอกจากบทกรวดน้ำยถาสัพพี ที่เราได้ยินได้ฟังจากพระสงฆ์ เป็นผู้สวดหลังทำบุญต่างๆแล้ว ยังมีบทกรวดน้ำ ที่ผู้ทำบุญเป็นผู้สวดเอง อีกด้วย ซึ่งจะมีทั้งแบบย่อที่ว่า อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุยาตโย แปลว่า ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ส่วนบทเต็มๆจะขึ้นต้นด้วย อิมินาปุญญกรรมเมนะ อุปัชฌาคุณุตลา จนถึงมาโลกาสังละพันตุมา ซึ่งจะเป็นบทสวดอุทิศให้แก่บุปการี และคนที่มีอุปการะทั้งหลาย เช่นอุปชาจารย์ อาจารย์ รวมไปถึงเทพเทวาต่างๆ ทั้งหมดข้างต้นนี้ หวังว่า จะทำให้ท่านมีความรู้ และความเข้าใจเรื่องดังกล่าวยิ่งขึ้น และมีความอิ่มเอมใจเพิ่มขึ้น ในการกรวดน้ำครั้งต่อไป